เอ็ม อี เอ อี ไอ พร้อมบริการและให้คำปรึกษาแก่หน่วยงานองค์กรและภาคธุรกิจต่างๆให้สามารถบริหารจัดการได้พลังงานด้านด้านพลังงานนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า และยั่งยืนสู่เป้าหมาย Net Zero ครับ นางสาวภัทราสุวรรณเดชรองผู้ว่าการ เอ็ม อี เอ หรือการไฟฟ้านครหลวง และรักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท เอ็ม อี เอ Smart Energy Solution จำกัดหรือ เอ็ม อี เอ อี ไอ ได้เปิดโครงการสัมมนาให้ความรู้ด้านพลังงานทดแทนและการจัดการพลังงานอย่างยั่งยืนแก่ผู้ประกอบการภาคเอกชน พนักงานบริษัท เอ็ม อี เอ อี ไอ และพนักงาน เอ็ม อี เอ รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เพื่อนำความรู้ทักษะและประสบการณ์นำไปปรับใช้ ให้สอดคล้องกับแผนการดำเนินงานขององค์กร ลดปริมาณการปล่อยคาร์บอนและดูแลสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน เพื่อนำไปสู่เป้าหมาย Net Zero ของประเทศไทย
สัมมนาในครั้งนี้เรา พยายามสร้างทั้ง Ecosystem ก็คือสำหรับผู้ประกอบการที่อยากจะติดตั้งพลังงานสะอาดนะคะสำหรับประชาชนที่สนใจในเรื่องของพลังงานสะอาดนะคะสำหรับผู้ประกอบการเองที่อยากจะรู้ในเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการปล่อยปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะที่อยากจะ เข้าสู่กระบวนการนะคะ เราได้มีการจัดเชิญนะคะแบงก์ต่างๆธนาคารต่างๆมาให้ ความรู้ในเรื่องของการหา funding ต่างๆหรือเงินทุนต่างๆเพื่อจะ ไปปรับปรุงโรงงานหรือไปปรับปรุงสถานประกอบการนะคะให้ได้ใช้พลังงานสะอาดด้วยค่ะ
เอ็ม อี เอ อี ไอ ในฐานะบริษัทในเครือข่ายของ เอ็ม อี เอ ทำหน้าที่ให้บริการปรึกษาออกแบบติดตั้งและลงทุนด้านการบริหารจัดการระบบพลังงานทดแทนหรือ Renewable Energy และระบบพลังงานอัจฉริยะหรือ Smart Energy ช่วยให้ผู้ประกอบการภาคธุรกิจสามารถเพิ่มประสิทธิภาพและลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีจำกัด รวมทั้งยังตอบสนองความต้องการขององค์กรที่จะก้าวไปสู่ Net Zero ได้ตามเป้าหมาย ซึ่งเป็นการสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันครับ